สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่ Sukrit Talk with me Podcast นะครับ เราไม่ได้มานั่งพูดคุยอัปเดตชีวิตกันมานานมากนะ น่าจะ เดือนกว่าๆนะครับ คือกระดอตลอดเดือนกรกฎาคมตั้งแต่ผมกลับมาจากทริป ซินเจียงเนี่ย ผมไม่ได้อัดพอดแคสต์เลยเนาะ นอกจากลงทริปที่เดินทางไป ไต้หวันเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมก็เลยแบบว่าอยากมาอัปเดต ให้ฟังว่า ผมไปทำอะไรมาบ้างนะในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาความจริงผมก็ไม่ได้เดินทางไปไหนเลยนะครับ เดือนกรกฎาคมผม มีเดินทางกลับมาจากซินเจียงเมื่อวันที่ 19 เนาะถึงกรุงเทพประมาณน่าจะ 19 20 จำไม่แน่ใจแล้วจากจีนเนาะไปเดินป่าที่ซินเจียงแล้วก็กลับมานะครับแล้วช่วงวันที่ 20 จนถึงวันเนี้ยที่อัดพอดแคสต์เนี้ยนะครับก็คือวันที่ 20 สิงหาคมก็ 1 เดือนพอดีนะครับ มาดูว่าผมไปทำอะไรมาบ้างมันมีหลายอย่างที่ผมได้ลองทำดูเว้ยมันจะมีทั้งแบบผมไป Ice bath มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงไป Ice bath มาไปวิ่งที่สวนเบญสวนลุมมาในตอนเช้าซึ่ง ผมไม่เข้าใจเลย <laughs> ไม่เข้าใจเลยจริงๆนะ มันเป็น2สัปดาห์ติดเลยนะที่ผมไปทำอะไรแบบนี้มามันเหมือนแบบไปลองทำกิจกรรมติดแกรมอ่ะแล้วผมรู้สึกว่า มันดีจริงเหรอวะจะพูดเรื่องแรกก่อน เรื่องแรกที่เซอร์ไพรส์ก็คือไปวิ่งตอนเช้าปกติผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบ cardio เพื่อปกติเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะ ไม่แน่ใจว่า หลายๆมีใครหลายคนเคยชอบวิ่งในตอนเช้าบ้างไหม ผมในหน้าฟีด IG ผมอะไรเงี้ยมันจะ ชอบมี เพื่อนหลายๆคนนะ แบบเป็นชาวเมืองนี่แหละทำงานออฟฟิศเนาะแล้วก็แบบในตอนเช้าอาจจะเป็นช่วงแบบเสาร์อาทิตย์จะไม่ค่อยเห็นวันธรรมดานะช่วงเสาร์อาทิตย์ก็จะ นั่งรถไฟฟ้าไปที่สวนเบญสวนลุมแล้วก็ไปวิ่งในตอนเช้าอะไรเงี้ยแล้วปกติเขาวิ่งตอนเช้ากันอะ คือมัน สาเหตุหนึ่งที่ผมไม่วิ่งตอนเช้าเว้ย คือมันเช้าแบบเช้ามากๆจริงๆอะ ลองคิดดูว่าสมมุติเราจะต้องไปเริ่มวิ่งสวนสาธารณะอย่างเงี้ยเพื่อแบบช่วงอากาศดีๆและอากาศไม่ร้อนจนเกินไปก็วิ่งช่วงประมาณ 6:30 6:30 การจะวิ่ง 6:30 เราจะต้องตื่นกี่โมงนี่คือคำถามแรกเราจะต้องตื่นกี่โมง อ่ะถ้าใครนอนเร็วอ่ะมันก็ยังว่าไปอย่างเนาะแต่ว่าปกติผมเป็นคนที่เป็นมนุษย์กลางคืนอยู่แล้วทำงานดึก ทำนู่นทำนี่จิปาถะดูหนังอ่านการ์ตูนอะไรเงี้ยก็กว่าจะนอนก็ตีหนึ่งตีสองแล้วอะครับวันนั้นก็เลยแบบต้องนอนเร็วหน่อยว่าอยากเอ้ยเพื่อนกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยที่ไปเดินป่าด้วยกันเนาะเขาก็นัดกันมาว่า เอ้ยจะไป อะไรอ่ะ ไปวิ่งกันไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกินข้าวไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นกันไหมอะไรเงี้ยแล้ว มันมาลงเอยที่การวิ่งได้ไงไม่รู้นะครับ ก็เลยตกลงไปวิ่งกัน แล้วสวนเบญมันอยู่กลางเมืองใช่ไหมแล้วบ้านผมอ่ะมันอยู่แถว สมุทรสาครแถวมหาชัยเมืองใหม่เว้ย ขับรถอ่ะตอนเช้ารถมันไม่ติดหรอกแต่ว่า ขับรถจากบ้านผมไปสวนเบญอ่ะประมาณ40นาทีครึ่งชั่วโมงถึง40นาที แล้ว อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกคือใครจะไปวิ่งในตอนเช้ามันต้องตื่น 6:30 น.ทีนี้ อ่ะไม่ตื่น 6:30 น.ต้องไปถึงสวนเบญ 6:30 น.ใช่ไหม แล้วแบบว่าทีเนี้ย วันนั้นผมต้องตื่น ตี 5เว้ยแล้วคือมันนอนแบบนอนแป๊บเดียวนอนแบบง่วงมากๆต้องตื่น ตี 5ต้องตื่น ตี 5 ตี 5:30 ความจริงนัดตั้งนาฬิกาปลุก ตี 5นะแล้วกว่าจะเดินทางก็ ตี 5:30 กว่าจะตื่นจริงๆ ตี 5:30 แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าน้ำแปรงฟันหรืออะไร ออกจากบ้าน 6:00 น.วิบากกรรมไม่ใช่แค่นั้นครับแล้วผมขับรถไปถึงแถวสวนเบญ 6:30 น. 6:40 น.อะไรประมาณนี้แหละแต่ว่านะ คนผมเพิ่งรู้ว่าคนมาวิ่งเยอะมาก แบบ ทำไมคนมันต้องถ่อมาวิ่งไกลถึงสวนเบญวะคนที่ขับรถมาสวนเบญนะครับแล้วลานจอดรถสวนเบญมันก็กว้างแหละมันก็มีระดับนึงแต่ว่าคนมันมาเยอะมากจนแบบ มันไม่มีที่จอดรถอะจนแบบต้องจอดรถอยู่ข้างถนนริมทางอะไรเงี้ย มันเยอะมากจริงๆนะฮะใครอยากได้ที่จอดรถต้องมาถึงสวน 6:30 น.อะแต่ผมไปถึงเกือบ 7:00 น.อะแล้ว 7:00 น.คือแบบ โคตร prime time โคตร prime time เลยจริงๆแบบกว่าจะวนรถกว่าจะอะไรอีกอะแบบ ทำไมเราต้องดันด้นมานี่วะทำไมเราไม่วิ่งแบบ ใน courtyard ของคอนโดวิ่งในหมู่บ้านสวนสาธารณะใกล้บ้านหรืออะไรแบบเนี้ยทำไมเราต้องถ่อมาถึงที่สวนเบญวะ อ่ะสุดท้ายผมก็มาถึงสวนเบญแล้วก็ได้ไปเจอเพื่อนซึ่งเพื่อนวิ่งนำไปก่อนเยอะมากๆแล้วนะครับ ปกติแล้วอ่ะถ้าผมจะ cardio หรือจะวิ่งอ่ะปกติผมวิ่งแต่ลู่ไฟฟ้าไม่ที่บ้านก็ที่ฟิตเนสแล้วส่วนใหญ่ผมจะออกกำลังกายแค่ช่วงหัวค่ำตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเพราะว่า ง่ายๆเป็นคนตื่นเช้าแบบชอบเป็นคนชอบอากาศตอนเช้าบรรยากาศตอนเช้าแสงเช้ามากๆนะแต่แบบ เป็นคนตื่นเช้ายากมากถ้าไม่ได้ไปเดินทางหรือว่าไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแบบในเมืองอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะตื่นเช้าอะไรขนาดนั้น ก็ตื่นเช้า โอเควิ่ง ผมเพิ่งมาค้นพบข้อดีหนึ่งเว้ยของการได้วิ่งในสวนสาธารณะแล้วก็ รู้ว่า คือมันไม่สะดวกสบายหรอกถ้าสำหรับคนที่บ้านไกลอะไรเงี้ยแต่การวิ่ง outdoor วิ่งข้างนอกในสวนสาธารณะหรือคนที่วิ่งในริมถนนตัวเมืองอะไรก็ได้อย่างเงี้ย รู้สึกว่าการวิ่งใน ในสวนสาธารณะที่มันมีบรรยากาศอ่ะร่มรื่นเนาะอากาศไม่ร้อนเกินไปในช่วงเช้านะครับพอช่วงเกือบ 8 โมงเนี่ยที่แดดมันขึ้นมานิดหน่อยแล้วอากาศร้อนมากกรุงเทพอากาศร้อนมาก มันขึ้นมานิดหนึ่งแล้ว ผมรู้สึกว่า เราวิ่งได้เพลินแล้วก็ วิ่งได้ไกลขึ้น มันจะมีรูทให้ซิกแซกเยอะมากเนาะเราสามารถพักผ่อนได้มันไม่เบื่อครับมันลดความเบื่อของการออกกำลังกายไปพอสมควรเลยการได้วิ่งที่สวนเบญสวนสาธารณะอะไรเงี้ย ซื้ออะไรกินซื้อน้ำอะไรเงี้ย มันมีความแบบ จำเจ ไม่ใช่ดิ มันลดความจำเจอ่ะมันให้ความรู้สึกแตกต่างจากการวิ่งลู่มากๆวิ่งลู่อย่างเงี้ย30นาทีนะ จะรู้สึกแบบ อ๋อเหนื่อยอ๋อเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่โอ๊ยแบบ pace เท่าไหร่ดี pace นี่อ่ะ pace 4 pace 5 sprint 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 เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่วิ่งสวนเบญอ่ะวิ่งแป๊บเดียวได้3โล4โลกว่า แป๊บเดียวเลยแบบแป๊บเดียวจริงๆแล้วแบบเพลินมากๆวิ่งรอบสวนรอบนึงอะไรเงี้ย รู้สึกว่าโอเคดีมากๆแล้ว สัปดาห์หลังจากนั้นก็ มีไปวิ่งต่อที่สวนลุมซึ่งมันจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันแล้วผมเพิ่งค้นพบว่า คนที่เนี่ย เขาจะ เพื่อท้าทาย challenge ตัวเองคือจะไม่วิ่งแค่ในสวนเดียวอ่ะแต่จะสมมติเริ่มต้นที่สวนลุมก็จะ วิ่งจากสวนลุม ข้ามถนนปุ๊บเข้าซอกซอยไปอย่างสวนเบญวิ่งรอบสวนเบญแล้วก็วิ่งกลับมาอย่างสวนลุม โคตรขยันเลยโคตรขยันเลยแต่วันที่ไปวิ่งที่สวนลุมนี่อ่อมมากๆเพราะผมนอนดึกมากแล้วก็เลย มาที่สวนลุมช้ามากๆช้ากว่าเดิมเยอะเลยประมาณถึงสวนลุมประมาณ 7:30 นแล้วแบบนอนไม่พอไม่ดีเลยอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่เหมาะชอบอยากวิ่งในตอนเช้าแต่ว่ารู้สึกว่าไม่เหมาะกับการวิ่งในตอนเช้า ด้วยสถานที่วิ่งด้วยสถานที่วิ่งโดยเฉพาะเลย มันไกลนะแล้วแบบว่าถ้า ใช้ชีวิตกลางคืนอะเนาะมันจะ ปรับตัวเองให้นอนเร็วมากขึ้นมันก็ นะ รู้สึกนอนไม่ได้นอนหลับง่ายขนาดนั้นนะครับอ่ะ maybe ก็ หลังจากนั้นนะอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผมได้ไปทำเว้ยก็คือ Ice bath Ice bath แล้ว Ice bath เนี่ยเป็นเทรนที่กำลังได้รับความนิยมในช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับมันคือการเอาตัวลงไปแช่น้ำแข็งเว้ยแล้วมันมีคนมาโฆษณากันเยอะแยะแหละว่า Ice bath มันช่วยอะไรนะช่วยซ่อมแซมร่างกายเนาะมันทำให้เซลล์บีบรัดตัวแล้วพอเราขึ้นมาขยายตัวอะไรเงี้ยมันคือซ่อมแซมแบบให้เซลล์ร่างกายกล้ามเนื้ออะไรของเราอะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย ตอนก่อนจะลงไปอ่ะ ผมกลัวมาก แล้วคือแบบว่า เอาพูดตามตรงคือถ้าเกิดเลือกระหว่างอากาศร้อนกับอากาศหนาวอ่ะ ผมไม่ชอบสักอย่างนะแต่ว่า อากาศร้อนอ่ะรู้สึกว่าทนได้ดีกว่าอากาศหนาวอากาศหนาวคือมันทรมานจริงทรมานมากๆผมเป็นคนขี้หนาวมากๆนะครับ มันมีเหตุการณ์หนึ่งตอนที่ผมไปเดินป่าที่ซินเจียงแล้ววันที่2มันดันเกิดหิมะตกบนเขา แล้วเดินต้อง ลุยเดินทั้งหิมะงั้นน่ะแล้วแบบว่าผมเสื้อกันฝนไม่พร้อมชุดกันหนาวไม่พร้อมกางเกงขาสั้นใส่แล็กกิ้งแล้วปะทะกับความหนาวปะทะกับหิมะเต็มๆอ่ะ แล้วมันแบบ โอ้โห เจอความหนาวมันทนได้นะแต่สิ่งเดียวที่ทนไม่ได้เวลาผมไปเดินมือเว้ยเป็นสิ่งที่ทรมานที่สุดในร่างกายแล้วมัน อย่างที่เรารู้นะครับมือกับเท้าเนี่ยเป็นส่วน ที่มีเส้นประสาทมากที่สุดในร่างกายดังนั้นเวลาที่ เราเจออุณหภูมิเปลี่ยนผันมากๆอากาศร้อนหรือว่าไปสัมผัสอะไรที่มันเย็นมากร้อนมากอย่างเงี้ย มันจะเจ็บมันจะแสบมันแบบจะสะดุ้งทันทีเพราะเส้นประสาทมันเยอะมาก Ice bath ก็เช่นกัน Ice bath เนี่ย พอไปถึง Ice bath เนี่ย ที่ผมไปอ่ะมันจะเป็น มันจะไม่ใช่อ่างเดี่ยวอ่างแยกเหมือนแบบพอดแคสต์ของพี่ CK เนาะมันจะเป็นอ่างรวมมันจะเป็นอ่างรวมแล้วก็อ่ะก่อนที่จะ Ice bath ทาง สตูดิโอเขาจะมีแบบเขาเรียกอะไรนะ sound bath ปะ เขาเรียก sound therapy sound bath อะไรอย่างนี้แหละก็คือแบบไอ ผมจำชื่อไม่ได้เขาเรียกอะไรที่มันเป็นอุปกรณ์เหมือนของเนปาลอ่ะของทิเบตอ่ะที่มันเคาะแล้วเป็นแบบ เป็นถ้วยเนาะแล้วแบบปึง ตึงอะไรเงี้ยมันช่วยแบบ เรื่องของสมาธิการกำหนดลมหายใจแล้วก็ช่วยลด ความคิดฟุ้งซ่านอะไร ในตัวเราด้วย มันดีมากๆเลยนะเพราะว่า ผมเพิ่งเข้าใจเลยว่าทำไม พระพุทธเจ้าทำบำเพ็ญทุกกริยา มันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกแบบ ไม่เคยเจ็บปวดแล้วก็ทุกข์อะไรเท่านี้มาก่อน แล้วก็รู้สึกว่า เราอยากสุขภาพแข็งแรงเราต้องมาทรมานอะไรขนาดนี้จริงๆเหรอ ไอ้บาส เขาแนะนำว่าให้เรา ทำสัปดาห์ละ ถ้าจะให้เห็นผลนะคือทำครั้งเดียวมันไม่ได้เห็นผลอะไรหรอกแต่ว่า ทำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งแล้วก็รวมเวลาทั้งหมดไม่เกิน15นาทีครั้งที่ผมไปเนี่ย ผมทำ2รอบรอบละ5นาที รอบแรกที่ลงไปเขาบอกว่ามันจะรู้สึกเจ็บปวดมากๆมันเหมือนคุณโดนเข็มทิ่ม จากทุกทิศทางอุณหภูมิคือ น่าจะเกือบ0 องศา แล้วลงแช่ลงไปตอนนั้นผมใส่ชุดก็มีแค่แล็กกิ้งแล้วก็ ถอดเสื้อ ลงไป เราจะรู้สึกหนาวและก็เจ็บปวดสุดๆหนาวสุดๆในช่วง ประมาณ1นาทีครึ่ง 1.3 นาทีครึ่ง1ประมาณนี้แหละนาทีกว่าๆเนี่ยนาทีแรกๆเนี่ยถ้าเรา อยู่จนครบไปได้อะ จนเลยนาทีครึ่งไปได้อะ มันจะอยู่ได้ดีมากยิ่งขึ้นมันจะทรมานน้อยลงแต่มันก็ยังหนาวมากๆเจ็บปวดอยู่ดีเราอยากจะลุกขึ้นตลอดเวลาเรากำหนดเวลาที่จะนั่งอยู่ตรงนั้นอะประมาณ 5 นาทีความจริงใครทนไม่ไหวก็ประมาณ3นาทีนะครับแต่เราอยากว่า ไหนๆก็ทำแล้วก็5นาทีก็แล้วกัน ก็เลยนั่งลงไป ผมค้นพบว่า มันหนาวก็จริงแต่ว่าคือมันเป็นความหนาวระดับที่เราไม่อยากทนแล้วก็ทนไม่ได้ด้วยนะเราคิดว่าเราจะตายอยู่ตลอดเวลาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วความคิด อยู่ตลอดเวลา แต่ผมค้นพบว่าการแช่ Ice bath เว้ยมันไม่ใช่การทนกับความหนาวเว้ย มันเป็นการสู้กับ ความคิดตัวเองอ่ะมันเป็นการสู้กับความคิดตัวเองเพราะว่าตอนที่เราทรมานอ่ะเราจะรู้สึกว่า ฉันต้องขึ้นคือครึ่งนาทีแรกอ่ะฉันต้องขึ้นฉันต้องขึ้นแต่คือความหนาวของน้ำเย็นน้ำที่มีน้ำแข็งปริมาณมากเนี่ย เอาจริงๆแล้วอ่ะเราแช่แค่ 3-5 นาทีใช่ไหมแล้วระยะเวลาเนี้ยกับความหนาวเท่านี้ มันไม่ใช่ระดับที่ อันตรายต่อชีวิตอะคือมันไม่ผมมั่นใจว่ามันไม่ทำให้ใครถึงตายเว้ยสำหรับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแม้ว่าจะขี้หนาวก็ตามนะมันไม่ทำให้เราถึงตาย แต่ สิ่งที่ทำให้เราตายจริงๆคือความคิดของเรา ผมเข้าใจคำว่า อะไรนะใจเป็นนายอะไรวะ ตัวเป็นนายใจ อ๋อ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ผมเข้าใจ จากเรื่องนี้เลยเพราะว่า มันเป็นการสู้กับความคิดตัวเองขณะที่เรามีแบบฉันต้องลุกฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้ว แต่เราฝืนน่ะถ้าเราฝืนความคิดตัวเองได้แล้วเราทนไปเรื่อยๆ ร่างกายเราก็อยู่ได้เราก็ไปเรื่อยๆ การจะอยู่ใน Ice bath ได้นานๆเราต้องขยับตัวให้น้อยที่สุดเพราะถ้าเรายิ่งขยับตัวมันจะเหมือนแบบมีความรู้สึกไอ้ทิ่มแทงใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราแบบ ไม่ใช่แล้วไม่ไหวแล้วแต่เราฝืนตัวเองให้อยู่ไปเรื่อยๆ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 จนครบเวลา มันเหมือน เอ้ยมันเป็นการชนะจิตใจเว้ยแบบเอ้ยจริงๆแล้วเราก็ทำได้นะในสิ่งที่ เวลาเรามักจะ พูดว่า ฉันทำไม่ได้แล้วฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลยจริงๆมันไม่ใช่แค่การ Ice bath นะหรือว่าแบบ กิจกรรมอื่นๆแบบการวิ่งมาราธอนหรือว่าการเดินป่าการเทคกิ้งอะไรเงี้ย ทุกครั้งที่เราพูดว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะ ถ้าเราเชื่อว่าเราไม่ไหวแล้วเราจะไม่ไหวแล้วจริงๆ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะสำเร็จแล้วจะสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยเราต้องลองเปลี่ยน mindset ดูว่า อ่ะ ต้องเปลี่ยน mindset ว่าเราจะอยู่กับมันได้ยังไงมากยิ่งขึ้นฉันทำได้ ผมอ่ะไอตอนที่บอกไม่ไหวแล้วตอนแช่ Ice bath ลงไปนะ ครึ่งนาทีแรกเท่านั้นแหละ มั่นใจเลยว่าไม่ไหวแน่นอนครึ่งนาทีแรกไม่ไหวแน่นอน เฮ้ยแต่มัน1นาทีแล้วเขาบอกว่า1นาทีครึ่งมันจะ ผ่อนคลายขึ้นอ่ะสักนาทีน่ะสักนาทีน่ะอ่ะนาทีครึ่งน่ะนาทีครึ่งน่ะ พอ2นาที3นาที3นาทีลุกแล้วกัน3นาทีลุกแล้วกันพอพ้น3นาที จะครบ5นาทีแล้วต้องได้5นาทีสิต้องได้5นาทีสิ เราพยายามคิด อะไรที่มันทางแบบนำพาเราให้ไปทำได้จริงๆอ่ะแม้ว่า มันจะมีความขัดแย้งในตัวที่แบบเรารู้สึก สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวแต่ว่าถ้าเราคิดพยายามคิด positive เว้ย คำสั่งของสมองอ่ะจะพยายามนำพาเรา ให้ไปสู่จุดหมายนั้นมันเหมือนเรื่องของการ manifest อะไรพวกนี้ถ้าใครเคยอ่านนะมันคือแบบเรื่องของพลังของแรงปรารถนาแรงดึงดูดอะไรเงี้ย มันเรื่องของ manifest ล้วนๆเลยเราจะไม่ไหวถ้าเราบอกตัวเองว่าไม่ไหวเราจะทำได้ถ้าเราเชื่อว่าตัวเองทำได้ ดังนั้นผมก็เลยทำได้ถึง5นาทีแล้วตอนก่อนจบ5นาที ครูที่สตูดิโอก็ให้เรา ดำลงไปทั้งตัวเอาหัวลงไปด้วยประมาณ10วิ ซึ่งผมค้นพบว่า มันไม่ได้คือ10วิแป๊บเดียวแล้วแบบว่ามันไม่ได้ ทรมานอะไรขนาดนั้นแบบรู้สึกสบายนะเพราะว่าหน้าไม่ได้หนาวอะเส้นประสาทมันไม่ได้เยอะเท่าฝ่ามืออะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาโหพอขึ้นมาเท่านั้นแหละตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าจ้าตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยแล้วก็แบบไปตากแดดพยายามแบบตัวสั่นตัวสั่นตัวสั่น แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ ลงไปรอบที่2อีก3นาที ทำอีก3นาทีลงไปรอบที่2รวมแล้ววันนั้น Ice bath ไปทั้งหมด8นาที ลงไปอีก3นาทีรู้สึกว่าไอ้รอบที่2รู้สึก หนาวกว่าเดิมอีกรู้สึกทรมานกว่าเดิมความคิดเราฟุ้งซ่านไปแล้วทีนี้มันเรามั่นใจเกินไปไป <laughs> แบบว่าเราผ่านรอบแรกแล้วลงไปรอบที่2เรามั่นใจเกินไปแล้วลงไป หนาวมากแต่พอ แม้ว่าในหัวพอทำกิจกรรม Ice bath เสร็จแล้วแม้ว่าเราจะถามคำถามกับตัวเองว่า เราจะทำไอ้แบบไอ้พวกเนี้ยไปทำไมวะ ทำไปเพื่ออะไรวะเรามันมีวิธีในการสุขภาพดีทางอื่นเยอะแยะนี่หว่าอะไรเงี้ย แต่ก็มีความคิดนะ หรือว่าเราจะลองสั่งน้ำแข็งมาไว้ที่บ้านแล้วก็แช่อยู่ในอ่างถังที่บ้านดูดีไหมอะไรเงี้ย มันจะทำให้แบบอาการปวดเมื่อยล้าของเราอ่ะคลายเส้น ดีขึ้นจริงๆไหมอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นความทรมานที่เอาจริงนะ ถ้าให้ผมทำคนเดียวผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำได้นานไหม เพราะว่าที่ไปทำ Ice bath ครั้งนี้มันไปอยู่กับเพื่อนเนี่ย มันเหมือนมีคนร่วมลำบาก ไปพร้อมๆกับเราอะแล้วมันมี แรงฮึดแรงจูงใจที่ทำให้เรารู้สึก ทำภารกิจทำ mission ตรงเนี้ยสำเร็จได้ ง่ายขึ้นผมเป็นคนแบบนี้เลยที่แบบว่า แพ้ใจตัวเองเป็นคนที่แพ้เสียงในหัวแพ้ใจตัวเองอะ ง่ายมากๆนะครับแต่ว่าถ้ามีเพื่อนๆอะไรเงี้ยมันจะ มีความมั่นใจมีแรง มากขึ้น เรื่อยๆนะครับ ก็ คือทวิตมีวันนี้ก็ที่สิ่งที่จะมาแชร์ก็มีประมาณนี้แหละครับสิ่งที่ผมไปเจอมาในช่วง ที่หลังจากกลับมาจากซินเจียงเดินป่าเนาะที่ไม่ได้อัดลุยทอล์กพอดแคสต์นะครับ ก็มีประมาณนี้นี่แหละเดี๋ยวไว้ติดตามการเดินทางตอนผมไปเดินป่าที่ซินเจียงกันนะที่อูชุน Ancient Trail นะครับเป็นเส้นทางเดินป่า120กว่าโลที่ ผมบอกเลยว่า แม่งหนักที่สุดในชีวิตจริงๆเป็นครั้งแรกที่ผมเดินป่า เดินเขา trekking แล้วร้องไห้อะ น่าจะเริ่มตัดคลิปการเดินทางเนี้ยได้สักช่วงเดือนหน้านี่แหละระหว่างนี้ผมก็ใกล้จบแล้วกับการเดินทาง ก็คลิปไปที่ชอบที่ชอบ Solo First Solo ไต้หวันก็ตอนนี้ก็ลงถึงตอนที่4แล้วนะครับก็ ใครอยากให้กำลังใจผมนะฝากไปเม้นไปกดไลค์แล้วก็ลองไปดูเพลินๆเป็นเพื่อนอยู่ เดินทางเป็นเพื่อนผมได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาต่อเล่าต่อเรื่องราวการไป trekking ที่ซินเจียงให้ฟังนะ ผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันกับสุกิทอล์กวิชมี ในอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมาอัดพอดแคสต์ แล้วแหละสัปดาห์ละครั้งนะครับรวมถึงติดเล่าพอดแคสต์ด้วยนะซึ่งมันจะมีหัวข้อ หลายหัวข้อเลยนะอย่าง ผมติดที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกาหลีให้ฟังนะครับเรื่องยุคสามก๊กของเกาหลีนะผมชอบมากๆอยากเล่าให้ทุกคนฟังมากแล้วก็จะมีประเด็นเรื่อง คำถามว่า เราสามารถนับถือคริสต์กับนับถือพุทธไปพร้อมกันได้หรือไม่แล้วก็จะมี อีกคลิปหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าจะอาจเป็นพอดแคสต์หรือว่าทำเป็นคลิปท่องเที่ยวดีคือการเดินทางไปอย่างท่าแร่ตอนนี้เหมือนจะมีภาพยนตร์ท่าแร่นะที่นำแสดงโดยเจมส์เจียนะครับมันเป็นเรื่องของหมอผีแล้วก็มีเอ็กโซซิสอะไรอย่างนี้แหละท่าแร่เนี่ยเป็นเมืองที่ มีชุมชนชาวคริสต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นกันนะครับไว้พบกับสุกิทอล์กวิชมีอาทิตย์หน้านะครับแล้วก็ อาจจะมีสุกิทอล์ก with another person เร็วๆนี้นะครับตอนอื่นๆนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย